เมื่อยก็ย้อนไล่ป่านี่ละ
ว้าว
โอ้ย
เป็นหลายคือเก่า
ไล่มันหมาน นี่ที่เขาเห็นว่าล่ะ
ว้าว ว้าว ว้าวอู้ พี่น้อง
ต่ำแข้ง ธรรมดาธรรมดา
โอ้ว้าวโอ้พี่น้อง
ธรรมดาธรรมดา ธรรมดา
โอ้ย
ธรรมดา
วันนี้บักหลายเลย
พี่น้อง จะจะได้ไหม ดีครับ คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วครับพี่น้องอยู่ห้วยบ้านนึกเอาละครับแต่ว่าม่าน แต่เว้นแน่เด้เที่ยวนี้ เพราะว่าสิมีธุระสิพากันไปธุระแต่ว่าก็ คิดฮอดยกสะดุ้งเนาะพี่น้อง ก็มาคือเก่า อุปกรณ์การเก่าแล้วครับ ด่างสองเส้นเคืองพี่น้อง สองเส้นเคืองขาสะดุ้งแปดศอก นี่แหละครับสิไล่น้ำห้องไปนี่นะแต่ว่ามาเร็วหลายกระแดดแดดเด้อพี่น้อง จักสิจังใดเด้อ เอาถ้ารุ่นกันเลยครับเดี๋ยวขอเวลาใส่ข้าวกัน ฝุ่นนี่ต้องหู้ขัดขา ดีอ้วยไม่เหมือนนั่น สีเถาลงไหนไปให้สีเถา
อืม
อยากลงอยู่ดิ ปลาตะเพียนใหญ่หลาย เรื่องไฟมัน ลงมากับจมปูดเลยปะ พูนเสียงป่าอะไร ไล่เบาๆก่อน เบาๆไปก่อน
อืม
โอ้ย
ตัวหนึ่ง
ยี่เดือดแตกสวดๆเลยพี่น้องเลย ที่เดือดแตกสวดๆเลย โอ้ไปแล้ว
โว้ อือฮึฮึ
ไล่ค่อยๆมันก็บ่เข้าอีดีเนาะ ห้วยไม่หยังล่ะ แล่นขึ้นโคกแล้วพุ่นทางพุ่น
มันอยู่ขอบ
แล่นขึ้นโคก ยังฟาดตามตามนี่คัก
จะไปย่อกันทำไม
อืม
โอ้ย ออกเบิดละ
มันก็สิจั่งซี้ล่ะ มันก็ยังเรียนอยู่ สเต็ปไม่มี ใช่ล่ะ
ต้องแห้งกว่านั้น
สิเลยบ่ ไปบ่ละมั้ง
ว้าวโอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้โอ้โอ้อีหลี เอออยู่ข้างล่างเต็มเลย หืมปลากุ้มไข่ ปลากุ้มไข่ มันอยู่ข้างล่างนี่ยังหลายแต่แถวๆเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะฮะ ไปสวดโอ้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 
ว้าว ว้าว ว้าว
ตื่นบ่ โอ้เจ้า หลายดีว่ะ <laughs> มันหลายอีหลีมันอยู่ในโอมเนี่ย เอาไหมเอาไหม ยังหลายเรื่อยๆ ลองงมมึงบ่
เต็มอยู่
แล่นต่ำมือ เมื่อยก็ย้อนไล่ป่านี่ละ
ว้าว
โอ้ย
เป็นหลายคือเก่า
ยังไงยังหมาน ยังไงยังหมานพี่น้อง มันก็สิบ่ได้ไปไสแล้วก็สิไล่อยู่จังซี่ล่ะ
เอาปลาโดดออกจากของ
ก็ออกไป
เอาอีหลี
มันออกได้จั่งใด ออกหัวเหรอ
บ่รู้แล้ว
ออกเดือยมันน่ะบ่ มันคือออกได้ปะ พืชป่าหลายครับพี่น้องเอ้ย ยังไงออกบาบาดบ่ไหวได้จริง
ว้าว ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยออก
อุ้ยออก
แผ่วแล้วแผ่วแล้ว
มันต้องไปสั้นอันพุ่น
ทางคุณบ่ คุณน้อยให้หลายเนาะ
อืมเห็นบ่ ปลามันอยู่หม้องหัน
โดดแซวๆอยู่เห็นบ่
อืม
<laughs> หมดแล้ว
เอียง เอียงหน้าไปทางพุ่นแล้วก็ไปย่อทางดากนะ
เอาไปยกพุ่นบ่
บ่เอียงหน้าขึ้นมาทางพี่แหม
ว่าเช็ดให้เบิ่ง ไปยืนหันเลยเบิ่งเช็ดให้เบิ่งอุ้ยตามขา ปลาเขาขา
นั่นเห็นบ่
พี่น้องปลาเขาขา เฮ้ยปลาเขาขา เบิ่งเช็ดให้เบิ่ง นี่มึงสิ
ก็นั่นแหละ
นี่อีตองไง ไป นี่บ่ประเทศนี้ เอาให้
โว้ โอ้ปลาโดด อืมอืม เอาแม่
ที่เขาเห็นว่าล่ะ
ว้าว ว้าว ว้าวอู้ พี่น้อง
มันค่าอย่างบูหันเนาะ
อืม
ที่จริงมันได้หลายกว่านี้ได้บ่หันพี่น้อง ที่จริงมันหลายกว่านี้อีก เบิ่งสิไล่อันนี้ออกไปอีกกัน ปักหลายหนึ่งเต็มอยู่นี่นี่ ว่าหันมันออกไปเสียเบิดบุ้งหัน
โอ้ยปลาโดด ปลาโดด โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว เอาละหุ่นโดดอีกแล้ว
โดดใส่หน้าคนกับพ้อง
อืม อืม โอ้โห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  ปาด เมื่อยพอดี
เมื่อยตัว เมื่อยก็เฮ็ดจั่งใด ปลาหลายอุบาทพี่น้อง เป็นโลละข้าวเดียว มาปลาคอใหญ่
โอ้
เหลือบ่
เหลือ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 
โอ้ยพ่อพ่อยำใหญ่เด้อพี่น้อง เอาไว้แล้ว เมีย โอ้ย อืม ของ ไปได้ปะนี่ อึบ
เอาไป
ได้ธรรมดาไปเลย
ไป ลม
ไหลธรรมดาธรรมดา ธรรมดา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 
โอ้โหโอ้โห
ธรรมดาธรรมดา
ตีสี่อยู่ครับ
อะไรธรรมดาธรรมดา
อืมปลาโดด
อะไรธรรมดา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 
โว้โว้โว้โอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกเบิดเลย
ธรรมดา อุ้ยไทย อะไรธรรมดาธรรมดา อุ้ยปลาตองหน่อยปล่อยปล่อยปล่อย หมานเถอะวะ ปลาหลายครับ สองสามบาทโลสองสามบาทโลมวนแล้วเนาะ
ว้าว
พูดได้ พูดได้ ไม่ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เอารุ่นพี่น้องโอ้
ธรรมดายังบ่
<laughs> โอ้โหสองโตอยู่เด้อ
โอ้ มวนตัวละ กุมไข่ เฮียกินบ่นอเอาไปปิ้งให้เฮียกินบ่ เฮ้ย
อืม
โดนค่ะ โอ้ยต่ำขาต่ำแข้ง
ว้าว
ธรรมดาธรรมดา
โอ้ว้าวโอ้พี่น้อง
ธรรมดาธรรมดา
โอ้ย
ธรรมดา ธรรมดา
วันนี้บักหลายเลย
พี่น้อง จะจะได้ไหม
บักหลายเลย
ห่วยขึ้น จะมาโผดมาโพดเหรอ มันจะได้เมียบ่จังสิ ปลาสอยไง โดดออกเครื่องหนึ่งนี่นี่ ได้นิดนึงออกเครื่องหนึ่ง พูดอะไร โอ้ย
โอ้ย
ท่านบ่นี่พี่น้องออกเบิดแล้ว ท่านบ่นี่พี่น้องอ้า
อืมอืม
โอ้ย
อืม
ออกเบิดแล้ว
โอ้ยไปเบิดละ
ท่านมันดอก แต่ว่ากระมวล
โอ้
โดดเหรอ
ปลาโดด
เอาว่าพี่น้อง
กรอบบ่
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ม่วนได้นอนแรงสิเนาะ โอ้ย ปุ่นปุ่น
เอาเลย
ปุ่นปลาเลี้ยงเลยคุณ โอ้
ว้าวโอ้โอ้
โอ้ โอ้ยว่ามันบ่มี
โอ้ ว้าด
ว่ามันบ่ได้
ขาวจากผ้าอีกแล้วครับ
ว่ามันบ่ได้ไหม เป็นจังซี่ อุ้ยว่ามันบ่เข้า
ว้าว ปลาโดด
ข้างหลังเหรอ
ข้างหน้า
ยังบ่บู
ยังบ่บุโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหยังอีหยัง อุ้ยตัวตึงสองตัว
พูนพูน จุบจับจุบจับคือคือเขาบ่บู
ว้าวว้าว
โอ้โอ้
ว้าว โอ้
โอ้ก็มีแต่ตัวใหญ่เท่านี้
ย เนี่ยตัวใหญ่ เนี่ยตัวตึงๆเลย
มีแต่ตัวใหญ่เท่านี้มึง
ว้าว ว้าวปลาโดด
ที่ใส่ล่ะ
ปลาโดดใส่คน ยังบ่ยังบ่โว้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 อุ้ยออก
ออกหมดเลยเหรอ
บ่ยังอยู่
เหลือสามตัว
อืม ยังจักตัวยังตัวหนึ่ง
นี่สังเตอ เมื่อแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คนไรกับเบิดแห้ง เบิดแห้งไรล่ะ พุ่งพงพงพุ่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 ง
นี่บ่อุ้ยตัวตึงแต่ตัวนี้
นะ โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหว่ามันบ่มีปลา
อุ้ยเหี่ยเบิดละ สะดุ้งมูลเบิดละ สะดุ้งมูลเบิดละพี่น้องเอ้ย จะยกเที่ยวสุดท้ายแล้วนี่เยี่ยมสะดุ้ง พัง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 
โอ้โหโอ้โหโอ้
ยังอยู่ปะ
ยังตัวหนึ่ง
มาปองไรล่ะคุณไปปิดที่พี่คุณ
เออ
คุณไปปิดที่คุณไหม
มีบ่โอ้โหมีเด้อ มีเด้อ
ตัวหนึ่ง
ฮะ
ตามบ่
โว้โว้
โดดตำนาคน
โว้ โว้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 
โอ้ไม่ยังนี่
โว้โว้
โอ้โดดตำนาคน
วีหลาย อุ้ยไปอีกแล้ว
โอ้ ตำหน่วยตาเลยดิเดี๋ยวนี้ โอ้ยโดดตำหน่วยตา โอ้ สาวนั่งกับท่าน ล่องไรเป็นกัน ล่องไรกลางๆเหมือนกันเออ
อืม อืมโอ้โห
โอ้ย โอ้
โอ้
ออกเบิด
อุ้ยออก
โอ้ยโอ้ยมีอยู่ตัวละ ไล่กลางๆได้เสยปะ โอ้ยออกแซวสาเลยพี่น้องเอ้ย เอาหยุดแจ้ ได้เครื่องหนึ่งออกเครื่องหนึ่ง โอ้โอ้
ว้าว
โอ้
ว้าว
ออกเบิด โอ้ย
อุ้ยเขาตัวตัวตึงแท้
ออกเบิดเลย เหลือเขาหน้าตัวเดียว เดี๋ยวปากกาใหญ่ผลเข้ามา พูดโดดเขาอุ้มแซวๆ น้ำเลิกมันก็เอามันบ่อยู่หรอก โดดก็จริงอยู่เอามันบ่ทัน มาสิบได้สอง เฮ้ย สู้ๆเมียเด้ เบิ่งล่องบ่ไหลเบิ่ง มันสิเข้าบ่ อาจสิมีอยู่ในจักตัวสองตัวเนาะ
อืมอืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม โอ้โห
สาม
ได้สามอยู่
ขนาดบ่ไหลเด้นี่ นี่หยังล่ะบัด นี่หยังล่ะบัดพี่น้อง ไล่กันเด้อบัด
โอ้ปลาโดดโอ้
พงพางสนางพงพง
ว้าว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  ออกเบิดเลย
บ่ดอก ได้อยู่ หมานอยู่ ดำปีสิมาบ่น้อนี่เนาะดำปีเนาะ ปุ่น เก็บอย่างเดียวเลยทั้ง เขาหน้า แต่งหน่อย มันสิเข้าทางอีกบ่ล่ะ
โอ้ปลาแล่นตามขาไหม
บ่
ตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ ว้าว ว้าว โอ้ออกออก อุ้ยยังได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่
มันแล่นอยู่นี่เต็มที่มา เข้าไป ไปมุ่งผลงานไปจังไงที่ดอก
เออจักบาทสองบาท
บ่ เมื่อยแล้วสันดิ
เมื่อยแล้วพี่น้อง
กลับไปอาบน้ำเลยพี่น้อง
<laughs> เมื่อยแล้วว่าซั่น
เมื่อยตัวนอกสั่นออกสั่นออกอยู่ ทุ่มแรงกายแรงชีวิต เพื่อคลิปนี้พี่น้อง จักโลเหรอบุมันสี่หาโลเหรอดินี่ หลายโลเหรอดิ เอาถ้าพงไพ่จักเที่ย
เอาอีกเทื่อเนาะพี่น้อง โอ้
ถ่ายลงผลงานเฮียพี่น้อง กับแมว
โอ้
โอ้ เมีย
โอ้ยแต่ตัวตึงๆรอบนี้มีแต่ตัวตึงๆพี่น้อง
เออมันจะตัวงามว่ะ เนี่ยตัวงามอยู่เลยมันอยู่ในอุ้มอ่ะ นี่ตัวสุดยอดอ่ะ
เอา ไปจังไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเนาะครับเดี๋ยวสิ
เมื่อย
ไล่ซอยกันย่างกลับแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้มีธุระครับถ่ายบ่ได้โดนเนาะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยพี่น้อง มาพี่น้องเบิ่งผลงานกันครับหมานอยู่เด้ เพิ่งขึ้นเร็วกับพอง ว่ามันสามสี่โลอยู่บ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่พร้อมอุ้ยปลากุมไข่ฝนสิตกติหึ แม่ปลากุมไข่บ่นี่เนาะ พี่น้องได้ปลากุมน้ำได้แถวนี้อุ้ยปลากุมไข่เด้นี่จั่งใด แอะกินน้ำแน่ กินน้ำแน่เอ้ยครับพี่น้องนี่ล่ะผลงาน สามสี่โลได้บ่บุประมาณนี้มั้งหลายอยู่ ครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบนะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม อีวัน สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับขอบคุณหลาย อีวันมันบ่อยากกินนี่คาบย่างไปกินพุ่นเอ้ยแมวเจ้าสำอางพี่น้องเอ้ย